ลูกแมวที่บ้านอายุได้4 อาทิตย์แล้วค่ะ หาบ้านใหม่ได้หมดทุกตัวแล้วฝนเก็บไว้แค่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็แม่มัน
ตัวนี้เหมือนไฮดี้มากเลย เหมือนแม่เลยใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ยสวยนะเธอน่ะ อยู่บ้านคนเดียวก็เล่นกับแมวใช่ไหมลูก ลูกคนก็หนีไปเที่ยวหมดเหลือแต่ลูกแมว กินหัวกันละ ยุ้มหัวกันละปะนี่
แม่มันเพิ่งได้1 ปีนะคะ ตอนท้องลูกอะ่ะ แล้วก็ท้องแรกด้วยท้องสาว ตอนแรกฝนนึกว่าจะได้ลูกแค่3 ตัว ดูดิ คลอดมาตั้ง6 ตัวน่ะ ตอนนี้ลูกมันได้4 อาทิตย์แล้วค่ะ4 อาทิตย์แล้วฝนก็พาออกมาข้างนอกบ้าง พาออกไปเล่นแป๊บเดียวค่ะวันละ1 ชั่วโมงประมาณนี้บางทีก็ครึ่งชั่วโมง เพราะแม่มันดูเหมือนจะห่วงลูกมาก ห่วง ตัวไหนเดินมากมันก็ตะบกกลับมากอดรัดฟัดเหวี่ยง มันไม่อยากให้เดินไปแบบไกลๆในสวนอย่างเงี้ย แล้วฝนก็กลัวเห็บกลัวหมัดด้วยก็พามันออกมาเล่นแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว ฝนให้เขาฟรีๆนะคะ อีก4 อาทิตย์ให้มันหย่านมก่อน เขาถึงจะมาเอา แต่ว่าฝนไม่ได้ฉีดวัคซีนไม่ได้อะไรเขาต้องไปทำเอง เพราะว่าฝนไม่ได้คิดตังค์เขานะคะ ส่วนมากเป็นตัวผู้หมดเลยค่ะ ถ้าจำไม่ผิดมีตัวเมียแค่2 ตัวลูกมัน ตอนนี้แมวเด็กๆทั้งหลาย กินอาหารเม็ดเป็นแล้วนะคะ มันเห็นแม่มันกินก็กินกับแม่มัน แล้วก็ถ่ายแล้วก็ฉี่ในกระบะทรายเป็นด้วย มันฉลาดมากนะคะ ไม่รู้มันสอนกันยังไงเนาะ แต่ว่าฝนก็เห็นมันเดินขึ้นเดินลงกระบะทรายขึ้นไปฉี่ไปอึกันหมดแล้ว เก่งมากเลย ด้วยความที่ลูกมันเยอะลูกมันก็มาลุมมาตุ้มกินนม ฝนเข้าใจว่ามันเหนื่อย บางวันมันก็หนีออกไปนอนนอกหน้าต่างนะคะ มันหนีลูกมันนั่นแหละ แล้วมันก็กลับมาให้ลูกกินแล้วมันก็หนี คงจะเหนื่อยอะเนาะ แต่มันก็หนีไปไม่นานค่ะ มันก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนคอยมาส่องลูกมันอยู่ ฝนเปิดหน้าต่างให้มันปีนเข้าปีนออกได้นะคะ วันดีคืนดีมันก็คาบหนูมาฝากลูกมัน ต้องคอยเก็บเอาไปทิ้งค่ะ ไม่รู้มันไปแอบที่ไหนไว้ในห้องนอนหรือเปล่า เพราะห้องนั้นเป็นห้องแมวเลยนะคะ แต่ฝนต้องดูดีๆ ไม่งั้นอาจจะมีการเน่าเหม็นเกิดขึ้นได้ แม่มันชื่อไฮดี้นะคะ เป็นแมวตัวแรกในชีวิตของฝนเลยนะที่ฝนเคยเลี้ยง เพราะว่าตอนฝนเป็นเด็กฝนเป็นหอบหืด เป็นหอบหืดอย่างหนักเลย แล้วแม่ก็สั่งห้ามนักหนาว่าห้ามเลี้ยงแมว ฝนแพ้แมว ถ้ามีแมวแล้วฝนจะ หอบกำเริบอะไรอย่างเงี้ย แต่ผ่านมาหลายปีฝนก็ตัดสินใจว่าเออว่ะ ไม่เคยมีอาการหอบหืดนานแล้ว เดี๋ยวลองเลี้ยงดูสักหน่อย ก็อาทิตย์แรกที่มาเลี้ยงนะคะ เอามาเลี้ยงคันคอนะคะ คันคอตาบวม ตอนนี้ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ ฝนว่าฝนชอบแมวมากกว่าหมานะ ฝนว่าแมวมันเลี้ยงง่ายกว่าหมา ง่ายที่มันไม่ได้ต้องการให้เราดูแลเอาใจใส่มันมากเหมือนหมา ไม่ต้องพาไปเดิน แค่เปิดประตูเปิดอะไรให้มันออกไปมันก็หายไปทั้งวันเลยค่ะ หามีข้าวมีน้ำให้มันกินถึงเวลามันก็กลับมาบ้านเอง วันไหนมันเบื่อเรามันก็ไม่ใกล้เรา วันไหนมันอยากรักเรามันก็มาอ้อนเรา ฝนว่ามันมีความเป็นอินดี้สูงมาก ฝนว่าเลี้ยงแมวนี่แหละเหมาะกับฝนละ
อากาศดีทุกวันเลยค่ะตอนนี้ ยุโรปปีนี้น่าจะร้อนจริงๆ
มีหลายคนถามฝนว่าฝนเรียนจัดดอกไม้ที่ไหน ฝนเรียนจัดดอกไม้ที่เบลเยียมนะคะ แต่ว่าฝนไม่ได้เรียนจนจบ เพราะว่าตอนนั้นฝนเปิดสวนแล้ว แล้วงานที่สวนก็ยุ่งมาก แล้วขับรถไปเรียนไปกลับมันเรียนภาคค่ำอ่ะมันเลิกดึก ฝนก็เรียนเบสิกขั้นพื้นฐานพอรู้ว่าเทคนิคอะไรเป็นเทคนิคอะไรแหละค่ะ แล้วก็ส่วนมากก็มันเป็นงานที่ทำทุกวันจับทุกวัน เราก็จับเราก็ดูว่าสีอะไรมันเข้ากับสีอะไร ฟอร์มไหนมันเข้ากับอะไร เรียกว่าเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง แล้วก็เรียนรู้จากลูกค้านั่นแหละค่ะ เห็นลูกค้าตัดมาสวยดีอย่างนี้ ดอกอันนี้คู่กับดอกอันนี้สวยดี แล้วก็มาใส่ด้วยกัน ก็ครูพักลักจำไปด้วย บ้านฝนอยู่ไม่ไกลจากในเมืองนะคะ ถ้าขับรถยนต์นี่ก็ประมาณ 15 นาทีเต็มที่นะคะ 15 นาที ขี่จักรยานก็ได้ แต่ว่าขี่จักรยานก็อาจจะใช้เวลา 40-50 นาทีอยู่ แต่ฝนก็ไปกับรถยนต์นั่นแหละค่ะ ที่นี่ค่าจอดรถแพงมากนะ ฝนไปวันนี้ไปกี่ชั่วโมง 4-5 ชั่วโมงโดนค่าจอดรถไปแล้ว ถ้าคิดเงินไทยก็800 บาท ในเมืองมันก็ไม่มีอะไรค่ะ เพราะว่ามันก็มีแต่ร้านขายเสื้อผ้า ร้านอาหาร ร้านอะไรอย่างเงี้ย อาหารก็ไม่ใช่อาหารที่เราชอบเนาะ ก็กลับมากินข้าวที่บ้านประหยัดดี ฝนไปในเมืองฝนเป็นคนรีบซื้อรีบกลับนะคะ ปกติ นอกจากจะไปกับลูก พาลูกไปกินข้าวอะไรเงี้ย ถ้าไปคนเดียวอย่างดีฝนก็นั่งดื่มกาแฟแก้วนึง เค้กชิ้นนึง เพราะอยู่บ้านก็รู้สึกว่าแฮปปี้ดี ไม่ได้รู้สึกว่าอยากได้อะไร ช่วงนี้ก็จะโชว์แต่ดอกฝิ่นเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าดอกฝิ่นกำลังงามกำลังสวยเลย ฝนคิดว่าถ้าเกิดฝนไม่ตกเนี่ยอีกสองอาทิตย์ก็น่าจะติดฝักหมดแล้ว ฝนก็คงไม่ทำอะไรกับมันหรอกค่ะ มีหลายคนถามซื้อเมล็ดอยู่ทั้งลูกค้าที่นี่แล้วก็ทางที่ไทยเมล็ดฝิ่นฝนคงเอากลับไม่ได้นะคะ มันผิดกฎหมายที่ประเทศไทย แต่ว่าเมล็ดอย่างอื่นฝนจะเอาไปบ้างอยู่ค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่อยู่โซนยุโรปฝนก็ไม่มีเวลาส่งให้ใครนะคะ เพราะว่าฝนช่วงนี้ยุ่งจริงๆเลย แล้วก็ฝนว่าซื้อออนไลน์ดีกว่าค่ะ เพราะกฎหมายแต่ละประเทศมันก็มีกฎหมายนำเข้าเมล็ดพันธุ์อะไรกันอยู่ สำหรับเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามากดติดตามรับชม ฝนมีวิดีโอเก่าๆเยอะมากเลยนะคะ ลองเข้าไปดูมันมีฝนเล่าไว้หลายเรื่องมากเลยนะ เรื่องเล่าจากสวน เรื่องเล่าชีวิต เรื่องเล่าเซรามิก ลองเข้าไปดูนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเม้นท์ทุกแชร์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ